ฟอเล่น
ฟอเรนดี
ดีเอ็มซีพร้อมแล้วครับ
เอ็ม ซี
แปลว่าอะไรวะ
เกาแต๊ดพร้อมป่ะ
ดี เอ็ม ซี เหรอดอนมูนซิตี้ฟอเรนแปลว่าล่วง
Come on ดีเจ
แต่เอาคนเดียว
ซ่า
โอ้ เจอเพลงนี้บ้าง ไหนอ่ะเขาอยู่ไหน
ฮะ
วันนั้นอยู่ไหนควาแต่ปะตานนี่แหละ ควานั่นไหน บอนี่ ควาท่านไหนควาผมยากไหม
ครับ โอ้ พวกนี้มันก็รันทด
ความรักชนะ
ก็ไม่หมุน
ควาไหนความนี้อยู่ไหน
อ่ะ
เฮ้ยกูเป่าทำไมวะ
ไปเกาแต๊ดลาวัน
เกาแต๊ดเกาแต๊ด
โย่ come on บีบอยบักกี้ฟันนี่ หัวหน้าทีม เอส เด ไน
เอาอย่างเงี้ย เจอเจอเจอ แอนฮอปอะไร แบ็ค แอนฮอปเออมาสองมัน
อ๋อ
Come on ลาวัน ฟอเรน ดี เอ็ม ซี โย่
ปีกันปีกัน
Come on round two บีบอยเจเจ
จะโดนแบนถาม
หล่อเพียวเจียวเล็ก
โอ้ ป้า ป้า คือไม่
เขาพยักเโอ้ไม่ใจไม่ใจไม่ใจ
เกาแต๊ดครับเกาแต๊ด
เขาเยอะ
โอ้
นี่นี่ โอ้ ครับ
เลยแล้วมึง
Come on last round ดี เอ็ม ซี โดนแล้วไงเกาแต๊ด
มาเลยเกาหลีแพ้เว้ย เอาแพ้ชนะ
โยโย่ต่อครับต่อต่อขอไปขอไป
โซ่ส่งมา แพ้ยังแพ้ยัง
อ่า อ่า
ไปไหน จะรอไปไหน
เจดีเจ